ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
หัวหน้าครับ
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป
มา
สัมภาษณ์
เออเลยเดี๋ยวกูดูแทนให้ไง
เฮ้ย
เห็นแล้ว ไปแก้หน้าไป
ขออภัยพระเจ้าค่ะ
ประกาศเชียร์กูหน่อยเบล
ประกาศเชียร์
อ่ะ
ฝากไว้ด้วยครับดาวตลกยอดกตัญญู เป็นดาวตลกคนเดียวครับที่เอาพ่อไปฝากไว้บ้านบางแค
เฮ้ยยังอยู่ไม่ได้ฝาก
หมอดูแล
เอาวะ
แม่เขาเสียไปแล้วครับ เขาเอากระดูกแม่ไปลอยอังคาร
ด่า
คนอื่นลอยที่แม่น้ำลอยที่ทะเล
แล้วเขารอที่ไหน
ไอ้นี่ลอยที่สวนสยาม
แม่จะได้มีความสุข
ลงมาจากสไลเดอร์ครับ
โอ้ยช้อนทั้งตัวเลย
เป็นไรอีกอ่ะ
มันเป็นไม้ไม่ใช่มันถลอก
เออดาบอ่ะ เฮ้ย โกงถือว่าแพ้ไอ้บัสซบ
โอ้โห
โอ้โหหนาจัดระเบียบให้มันเข้ากัน ดื้อซะด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนู่น ไม่รู้เก
อยู่เลย กูจะรับมึงยังไงเนี่ย
แอดออดแอด
วันนี้แท็กไม่ค่อยดีขออภัยครับ
ไอ้หนู ไอ้หนู เข้ามาเบาได้เบาไอ้หนู
โอ้โห
เฮ้ยเบลเป็นตุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ย ยางหลุดเปล่าอ่ะ
นะเพิ่งรู้ตัว อีเกียวกางเกงในยางตายมาให้ใส่ไง
ไอ้เบลมึงเป็นอีสุกอีใสเหมือนบิ๊กเลยเหรอ
มันต้องขึ้นทั้งตัวสิ
ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ยอมแพ้
แพ้ ซบเฮ้ย
เฮ้ยผิดด้าน
เฮ้ยเฮ้ย
ผิดด้าน ผิดด้านผิด
โอ้โห แม่งเอ้ย
ชุดนี้มึงอย่าใส่อีกได้ไหมเนี่ย
ลาออกเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด
คนต่อไป
ไปแก้หน้าให้หน่อยไป
ยอดรักมา
รับไป
ไอ้ผาย
ตายห่าเลย
แพ้เลยบัดซบ เอามา
ไม่รับดี
สู้ให้เต็มที่ทหารใหม่
พะยะค่ะ
เข้ามา
สู้เขานะเพื่อนระวังนะเจ้าเราเก่ง ระวังจะฟันโดนเจ๊พะแนงเขา
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยไง
พาลา
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ไอ้ไอ้ยอด
เฮ้ยโอ้ยมันไปไหนไอ้ยอด
เดี๋ยว
ไป
ไอ้เวรนี่ฟาบาทเป็นไงบ้างพระเจ้าค่ะ ไหวหรือเปล่าพระองค์ เฮ้ย
ตบหน้ากูเนี่ย
เดี๋ยวก็บอกเคลียร์ให้
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 
พระองค์หาอะไรอ่ะ
ใครเห็นเมียเราไหม
อ้าว องค์หญิงตาบอดไม่ใช่หรือ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เอ้า
คนอะไร
โอ้โห
โถ่เอ้ยองค์หญิงไม่ต้องกูเอง ไม่ต้องไม่ต้องเพื่อน
แล้ว ไปยังไงวะหน้าตาบอดเลยเนี่ย
อ้าวเห็นอะไรยื่นๆไปจับเลย
เฮ้ย
อุ้ย
มือจับมือมือยื่นไปให้เขาจับ
ไปค่อยๆเดินนะเป็นห่วงองค์หญิงเอ้ย
เฮ้ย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 
แก่แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขาล่วง
แม่กูไม่ต้องยุ่ง
แหมนิดๆหน่อยๆพี่ป๋า เมื่อกี้ใครตบพุ่งกว่า
ใครตบกู
กู
เอ๊ะ
มึงเองเหรอเนี่ย
หัวขาดเลยมึงเหรอ
ไอ้ยอดรัก
ฉันเองพระเจ้าค่ะ
มานี่สิ มานี่มานี่
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เยี่ยมมึงเคยเข้ามันอ่ะ
มันต้องเตรียมพร้อมทุกคนดิ
กูตกใจมึงอยู่ดีมาหากูบ้ามึง
มานี่ ยอดรัก
อะไร
มึงตบกูทำไม
ก็พระองค์ท่านแพ้ไง พระองค์บอกว่าไงถ้าเกิดใครแพ้ถูกตบหน้า
เออ
ใครต่อใครแพ้ก็ถูกตบหน้าหมดทีนี้พระองค์ท่านแพ้ทาราผมฉันรู้ว่าทาราไม่กล้าตบพระองค์ฉันเลยตบแทน
เขามีแต่ตอบแทน
ตบแทนนั่นแหละ
เป็นเพื่อนสนิทกับทารา
สนิท
เฮ้ย ฝีมือมันดีนี่หว่า
อ่ะจัดเลย
เก่งนะ
โอ้สุดยอด
มันเรียน ด้านฝีมือเพลงดาบมาเลยนะ
ใช่จบปริญญา ตรี ที่สถาบันฟันดาบแห่งประเทศไทย
มีด้วยเหรอ
ใช่
จบปริญญาตรีมาเลยเหรอเนี่ย
ปริญญาตรีเลย
ฟันดาบเนี่ยนะ
ไอ้กำลังจะเป็นด็อกเตอร์แล้ว
ด็อกเตอร์เรื่องอะไร
ด็อกเตอร์ฟันดาบ
จริงไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยเก่งมากเลยว่ะสู้ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ได้
ประชาราษฎรเยอะแยะมาแพ้แบบนี้อายเขาสนิทใช่ไหม
อือฮึ
ถ้าอย่างนั้นฝากไว้บอกได้ไหมเดี๋ยวเราจะ จ้างให้แกล้งแพ้หน่อยได้ไหม
ได้
ล้มมวย
เฮ้ย
ฮะ
ให้มันล้มมวย
เอออย่าไปบอกใคร
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่เกี่ยวกับเขาล้มไปแล้ว
ไปไหนล้มมวย
ลูกก็ล้มไปแล้วไอ้เวร
เป็นไงเสียงกูมหาอำนาจ เสียงตัดแขนตัดขากูอะ
มึงเก่งขนาดนี้เลยเหรอ
ยอด
นี่
ด็อกเตอร์เรื่องเสียง
ฝากไปเรียนด้วยคนหนึ่ง
ใครอะ
ไอ้บ้า นี่ เดี๋ยวเรา จ้างให้มันล้มมวยเดี๋ยวเราจะให้มัน1,000ให้มันแกล้งแพ้อย่าไปบอกใครนะ
ได้ได้
เดี๋ยวจะให้ค่าปิดปากอีก500
เพราะมา1,000ของฉัน500
เป็น 1,500 นะ
ทารา เจ้าขอสู้อีกครั้งหนึ่งเว้ยแต่ว่าคราวนี้เขาจะจ้างให้มึงอะแพ้
ให้แกล้งแพ้
ถ้าเกิดมึงแพ้เขานะเดี๋ยวเขาให้มึงเลย500
ไอ้เรื่องเงินน่ะมันไม่สำคัญหรอกเพื่อนแต่ว่าถ้าประลองเขาก็บอกอยู่ว่าแพ้จะโดนตบหน้า
อืม
แล้วเขาจะรับเราไว้เป็นทหารหรือเปล่า
ไม่แต่ว่าครั้งนี้เขาให้เป็นดิเขารู้ฝีมือมึงแล้วอ่ะ
อ๋อ ก็ได้ตกลง
เออ
มา พร้อมแล้ว
2,000ได้ไหม
ทำไมมันขึ้นราคาอย่างนั้นล่ะ
หนักใจเหมือนกันไม่กล้ามาบอก
เราเป็นคนกลางอ่ะ
เป็นคนกลางอะไรแล้วคนเล็ก
ก็ ไม่ได้หมายถึง
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงลูกหมายถึงว่าเป็นคนกลางที่จัดการเรื่องระหว่างเรากับไอ้ทารา
ฟ้า อ่า
2,000เลยเหรอ
2,000มันเอางั้น
แล้วของแกอีก500นะ
จ้า
เป็น 2,500เลยนะ
คนกันเองเลย
นี่ราคากันเองแล้วเหรอ
กันเอง
แต่มันต้องแกล้งแพ้ให้นะ
ได้เลย
ให้สมจริงนะ
2,000นะ
2,500โอเคได้
โอเค
จะลองเลยไหม
300ได้ไหม
แต่ว่าให้แพ้เหมือนเดิมใช่ไหม
เต้าส่งบ้านไง ส่งบ้านส่งรถ
อ๋อ
ไหนจะบาร์ไหนจะบาร์ที่เขามาตั้งเราอีกเป็นแสนๆ
ก็ไม่มีปัญหา ก็ ยังไงก็ได้ขอแค่ให้ได้เป็นทหาร จะได้เท่าไหร่ก็ได้เรื่องเงินไม่สำคัญเลยไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
300นะเพื่อนเหลือ300เนาะ
300ก็300
มา
3,000ได้ไหม
เฮ้ย
เหนื่อยแล้วเนี่ย
มันขึ้นเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ
หนักอกหนักใจแล้วเนี่ย
3,000เลยเหรอ
3,000
จากพันเดียวเองนะ
จากพันเดียว
ทำไมมันขึ้นราคาขนาดนี้ล่ะ
มันอย่างนี้แน่มันมีอะไรเหตุการณ์บ้านเมือง ของมันก็แพงขึ้นไง
อ๋อเหตุการณ์ไม่สงบ
ใช่
แล้ว3,000เลยเหรอ แล้วของแกอีก500นะ
ผมฉันก็ได้อยู่แค่500เนี่ย ถ้าเกิดจะเอาอะไรมากมายจริงๆจะเดินทำไมสองสามรอบ
3,500เลยนะ
3,500แค่นั้นเอง
พอจ่ายไหมเนี่ย
โอ้แผงเดียว แผงเดียวก็ได้แล้วเนี่ย
อ่ะ ได้ 3,500ก็ได้
ทำฟรีได้ไหม
ตกลงยังไงแน่เนี่ยฮะ
ทำฟรีทำฟรี
ฟรีแต่ว่าได้เป็นทหาร
เออ
ให้แพ้
ใช่
แต่จะรับไปเป็นทหาร
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็ฟรีไม่ได้สักบาท
เออเขาว่างั้นเขาปากเขายิบตา
ตกลงไม่มีปัญหา
เออแพ้นะ
เป็นไร
กระโดดกระโดดเลย
เออ
ตกลงกันก่อนถ้าเกิดว่า ไอ้ทารามันแพ้แล้วเนี่ยอย่าไปตบมันนะ
อ๋อคือแพ้แล้วไม่ต้องซ้ำ
จ้า
ได้เราตกลง ทารา
อย่า
เราขอสู้กับเจ้าใหม่อีกครั้งหนึ่งเข้ามา
ระวังตัวนะพระเจ้าค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการแก้ผ้า
ห้า
แก้หน้าค่ะคุณขา
ระหว่างพระองค์ท่านฟ้าน้อยนเรศกับทารา
เฮ้ย เกมพลิก
แบมือทำไม
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย
ไอ้ยอด เฮ้ย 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 ต่อยไม่ดีเลย เฮ้ย ไอ้ยอด
เอ้ย เดี๋ยว ทุกคนอยู่ในความสงบ ฝ่าบาทเมียอยู่หรือเปล่าพี่ค่ะ
ไม่ต้องห่วง เราจับไปแล้ว จะไปไหนเล่า
องค์หญิงนี่เผลอไม่ได้เป็นวิ่งตลอดเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้โห มันใส่ไม่ยั้งเลย
วิ่งมาเนี่ย
แม่งต่อยไม่เลี้ยงจะตายไหมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ย อะไรกัน เอ้ย
เฮ้ย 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 ไอ้ เอ้า เฮ้ย ไปไหนอะ เอาหนีอีกแล้ว
ไอ้ยอดนะ
ไปหาเด็กตรงนั้นได้
มึงตบกูทำไมเนี่ย
ไปห้องน้ำเหรอ
ไปไหน
เอากู
มึงกูกับใครเนี่ย นี่กูเจ้านะเนี่ย
พูดดี
ขึ้นมา
ไม่ไป
กูบอกให้ขึ้นมา เอา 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 เอ้ย
เฮ้ย ไปโดนเด็กกระทืบแล้วมั้ง
เอาคืนกูบอกว่า
ขึ้นมา
ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป ไม่ไป
ขึ้นมา
ไม่ไป
หัวหน้าครับ
ไม่มาไม่จ่ายค่าตัว
กำลังไป เดี๋ยวเห็ดทอดแป๊บ
เฮ้ย
ไม่ต้องกินแล้ว
ไหนๆ ลงไปแล้ว ซื้อซาเล้งมาฝากถุง
เขาขับมาดูลิเก
เขามายิ้มด้วย มึงโดนแน่